ตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยเหมือนกับประสาทเสียเลยคือระแวงไปหมดแล้ว ระแวงหมดเลยนะครับคือฮุนเซนเขามั่นใจว่ากองกำลัง BHQ เขาเนี่ย คือหนึ่งในตองอูคือหนึ่งในคือพูดง่ายๆว่า ในเอเชียนี่หรือในยุทธภพเนี่ยของเขาเนี่ยที่หนึ่งพลล่มเรานี่ก็เรียกว่าเด็กๆไปเลยอ่ะ คือถามว่าทำไมฮุนเซนเขาถึงเชื่ออย่างนี้อันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนเป็นไตเติ้ลนะ คือระบบของเขมรเนี่ยเขาก็จะเหมือนคล้ายๆเรา มีการรายงานขึ้นไปอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้ตอนนี้พวกเราฝึกกันอย่างนี้ตอนนี้เราเดินทางมาอยู่ตรงนี้ ฮุนเซนรับข้อมูลมาอย่างเดียว ถามว่าทำไมฮุนเซนมันเป็นนักรบเก่าทำไมมันถึงต้องทำแบบนี้ทำไมถึงเชื่ออะไรง่ายๆแบบนี้คือคุณเข้าใจไหมครับคนเรามันใช้ชีวิตลำบากมาครึ่งชีวิตอ่ะ มันใช้ชีวิตครึ่งชีวิตเนี่ยที่มันอยู่ด้วยความยากลำบากฮุนเซนไม่ใช่ลูกคนรวยนะครับเด็กเลี้ยงควายเป็นเด็กชาวนาแต่ฮุนเซนเป็นคนที่มีอุดมการณ์แล้วทะเยอทะยานมาก ฮุนเซนเป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูง ฉะนั้นเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาลำบากยากแค้นจนกระทั่งเขาไปพบเจอเพื่อนที่ดีเขาก็ลากไปเรียนต่อเมืองนอกจนกระทั่ง กลับมาแล้วเขามีตำแหน่งแห่งหนและเขาไม่เพียงพอที่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายค้านเขาจะต้องเป็นรัฐบาลเขาจะต้องเป็นนายกเขาต้องเป็นรัฐมนตรี เขาเป็นทุกอย่างจนวันนี้เขาก้าวมาถึงจุดสูงสุดของชีวิตแล้ว นะครับเหมือนกับโจโฉเลยก้าวมาถึงจุดสูงสุดในชีวิตแต่โจโฉเขาไม่ก้าวต่อแต่ฮุนเซนขึ้นชื่อว่าล้มกษัตริย์แต่การล้มกษัตริย์ของฮุนเซนนั้นเขาได้ดูตัวอย่างมาจากพลพต เขาได้ดูตัวอย่างมาจากใครหลายๆคนซึ่งเขาเองก็พยายามที่จะเปลี่ยนบริบทในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยการเป็นการล้างสมองทั้งเผ่าพันธุ์เลย แล้วหวังว่าเขาจะได้ถูกสถาปนาจากประชาชนของเขาแต่ มันมีแต่ว่ามีประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่ล่วงรู้แผนการที่ฮุนเซนจะล้มสีหมุนีแล้วสถาปนาตัวเองขึ้นมา นั่นก็คือเรื่องที่ฮุนเซนไม่พอใจเป็นอย่างมาก หมายความว่าเขาเปลี่ยนสถานะจากสวนหน้าพระตำหนักหรือสวนหลวงเปลี่ยนเป็นสวนสันติภาพเตโชประชาชนตั้งคำถามเต็มมากมายทั้งประเทศว่าสิ่งที่ฮุนเซนทำอย่างนี้คืออะไรแต่ไม่เป็นไร อันนี้คือเราเล่า background ให้ฟังเฉยๆว่าฮุนเซนเป็นคนยังไง เขาต้องการอะไรแต่วันนี้ฮุนเซนเนี่ยนั่งรับรายงานอย่างเดียวคือชีวิตนี้ขอกูสุขสบายบ้าง ชีวิตนี้ขอกูแดกเหล้าแดกไวน์บ้าง แดกเบียร์บ้างก็ได้ขอให้กูนั่งอย่างเป็นสุขขอให้กูเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านในเมืองนี้กูพอใจแล้วฮุนเซนเจอแต่รับรายงานเหมือนฮุนมาเน็ตผมกำลังบอกว่าวันนี้ฮุนเซนไม่ไว้ใจใครแล้ว เหลือคนเดียวเท่านั้นที่จะมีโอกาสฮุนเซนจะไว้ใจนั่นก็คือฮุนมาเน่หรือฮุนมาเน็ตถามว่าทำไมฮุนเซนถึงไม่ไว้ใจสองนายพลนี้ มันมีปฐมเหตุมาครับ มันมีปฐมเหตุคือฮุนเซนเนี่ยเขาเคยบอกไว้แล้วว่า ไอแนวชายแดนทั้งหลายทั้งปวงที่สไนดึกดูแลอยู่เนี่ยมึงต้องรับผิดชอบไม่ได้ มึงจะทำมาค้าขายอะไรมึงเอาไปเลย แต่กูจะมีงบประมาณส่วนหนึ่งก็คืองบประมาณที่เป็นอะไรฮะที่เป็นเงินที่เอาไว้หล่อเลี้ยงกองทัพตามแนวชายแดนซึ่งไม่ได้มากมายหรอกมูลนิธิที่นายฮุนเซนตั้งมีเงินอยู่ในมูลนิธิ ถึง 60,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐทุกวันนี้ก็เงียบหายไป ฮุนเซนเอาเข้ากระเป๋าตัวเองหมดแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาปัญหามันอยู่ที่สไลดึก สไลดึกเสือกพ่ายแพ้ แพ้เต็มคราบเลยจริงๆสไลดึกไม่ได้ตั้งใจจะแพ้แต่สไลดึกไม่รู้จะทำยังไงไง อาวุธใหม่ที่ขอไปก็ไม่มี ฮุนเซนปฏิเสธที่จะส่งเสริมและสนับสนุนทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนแบบสิ้นเชิง เพราะว่าฮุนเซนเคยบอกแล้วว่ามึงบริหารจัดการเองมึงจะค้าขายจะทำอะไรมึงจะหากินตามแนวชายแดนเป็นเรื่องของมึงเลยเพื่อน มึงเอาให้เต็มที่แต่มึงต้องรักษาชายแดนให้ได้การเยี่ยมชมของปราสาทตาเมืองทมต่างๆนั้นเป็นฝีมือของนายพลสไลดึกทั้งนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับนายฮุนเซนแต่อย่างใด นายสไลดึกเป็นคนเอาคนพวกนี้เข้ามาอยู่ เป็นคนเกณฑ์ทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารหน้าใหม่ๆนั้นก็เป็นทหารแถวตาเมืองทมแหละ คือพูดง่ายๆว่าอยากจะได้ที่ดินทำกินอยากจะมีที่อยู่ที่อาศัยอยากจะสร้างครอบครัวมึงขนครอบครัวมึงมาสร้างที่นี่มึงจับจองได้มากเท่าไหร่ก็เป็นของมึงมากเท่านั้นแต่มึงต้องหากินเอาเอง อันนี้ผมก็เพิ่งทราบไอ้ทหารเขมรที่มันเงินเดือนน้อยๆเนี่ย เพราะว่ามันมีที่จับจองที่ทำกินมันมีที่ปลูกพืชปลูกผักอยู่เขาก็เลยให้มันอยู่แค่เดือนละ700กว่าบาท ที่เหลือมึงก็ไปปลูกเกษตรกรเอามึงเอาลูกเอาเมียเอาพ่อแม่มึงมาจองจับจองที่ดินแถวแถวตาเมืองทมแถวแถวนั้นมึงจะเปิดร้านค้าร้านขายมึงจะเอานักท่องเที่ยวมาจะแวะซื้อของมึงก็ไม่เป็นไรมึงทำกินได้ ส่วนตัวนายสไลดึกก็ไปค้าขายเกี่ยวกับพวกเรื่องของอะไรฮะธุรกิจสีดำธุรกิจสีดำธุรกิจสีเทาซึ่งสไลดึกก็ มีส่วนพัวพันเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด ที่สไลดึกต้องการช่องบกในตรงนี้เนี่ย นั่นแหละครับจะเป็นการเอามาเพื่อขยายอิทธิพล ในการล่องยาเสพติดไปทางสปป.ลาว แล้วออกไปนู่นออกไปนี่ก็เป็นเรื่องของทางทหารลาวตรงนั้นแล้วการที่ทหารลาวเคยรบเคยยิงแล้วบอกว่าทหารไทยไปยิงทหารลาวนั่นจริงๆไม่ใช่ ไม่ใช่ของทหารลาวแต่เป็นการหักหลังระหว่างว้าแดงกับนายพลสไลดึกไอ้นี่ข้อมูลใหม่นี่ก็เพิ่งรู้สไลดึกค้ายาเสพติดไอ้เหี้ยใครจะไปรู้อ่ะก็กูคิดว่าแม่งจะขายของขายคือปกติผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าสไลดึกทำเรื่องธุรกิจป่าไม้ ปล่อยให้ทหารไปรับจ้างข้ามไปฝั่งไทยไปลักลอบตัดไม้ทำลายป่าไปรับจ้างเป็นมอดไม้กูก็คิดว่ามีอยู่แค่นี้มันก็น่าจะอยู่ได้แต่ท้ายสุดท้ายคือสไลดึกไปมีส่วนพัวพันกับยาเสพติดซึ่งนายฮุนเซนก็รู้ ฮุนเซนเขาเลยไม่สนใจแนวชายแดนเลยเพราะเขาให้สิทธิ์นั้นแก่สไลดึกเดี๋ยวนี้ เพียงแต่ว่ารักษาฐานที่มั่นให้ได้ไอการถอยของช่องบกทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องที่สไลดึกไปตกลงกับกองทัพภาคที่2เองแล้วยอมถอยออกมาซึ่งจริงๆแล้วตอนถอยนั้นฮุนเซนก็ไม่รู้เรื่อง ฮุนเซนไม่รู้ครับฮุนเซนรู้อย่างเดียวว่ามีการเขียนรายงานจากหน่วยของสไลดึกขึ้นไปว่า เลยต้นสัตบันไปอีก200เมตร ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของเรามาก่อนซึ่งฮุนเซนเขาก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกไอ้แม้กระทั่งศาลาตีมุกเนี่ยเขาก็ถูกเขียนหลอกไปว่าเป็นของเขมรเขาเชื่ออย่างนั้น พอเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมีปัญหาขึ้นมา สไลดึกก็เลยต้องรีบทำลายหลักฐานโดยการเผาศาลาตีมุกทิ้ง ไอ้ภาพที่เราเห็นฮุนเซนไปถ่ายกับเมียมันเนี่ยของไม่รู้ปีไหนก็ไม่รู้ ตั้งแต่เมียมันยังสภาพดีๆอยู่ตอนนี้แม่งก็เละเทะไปหมดแล้วจนกระทั่งสไลดึกต้องสั่งเผาทิ้งเพื่อทำลายหลักฐานแล้วให้มันเกิดปัญหา นะครับเพื่อให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาแต่ฮุนเซนเขาไม่ได้สนใจตรงนั้น เพราะตอนนั้นฮุนเซนมุ่งเป้าไปที่อะไรครับมุ่งเป้าไปที่เกาะกูดอย่างเดียว จนกระทั่งปัญหามันเกิดขึ้นมาหลังจากสไลดึกรู้แล้วว่าสู้ไม่ได้ทำยังไงก็สู้ไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้องถอยเจรจาว่าเอาอย่างนี้ถ้าถอยแล้วเนี่ย เรื่องของการเปิดปิดด่านก็อย่าไปยุ่งกันแล้วกัน คือก็แทนที่มันจะจบตรงเรื่องช่องบกใช่ไหมครับมันกลับกลายไปมีปัญหาเรื่องตาเมือนทมคือพูดง่ายๆว่าการที่สไลดึกเนี่ยยอมถอยหลังขึ้นมาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจากช่องบกไปตาเมือนทมเพราะตาเมือนทมเป็นอะไรที่กองกำลังเขาขนส่งกันมาง่ายการเทินกำลังการเอากำลังมาหนุนตรงนั้นมันจะง่ายนะครับ